ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอ พระร่วงหลังรางปืน ออกวัดพระธาตุดอยสุเทพปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้อทองเหลือง ซึ่ง ว่ากันว่าเป็น ทองเหลืองกะไหล่ทอง แจกกรรมการนะฮะ ทองเหลืองกะไหล่ทองเนี่ย องค์นี้เป็นเดี๋ยวนะผมต้องใส่ถุงมือนิดนึงเพราะว่าผมไม่จับมือเปล่าเป็นพิมพ์เจดีย์นูน องค์ที่หนึ่งนะฮะ เจดีย์นูน เป็นทองเหลืองกะไหล่ทอง องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองก็เช่นเดียวกัน ทองเหลืองกะไหล่ทองฮะทั้งคู่ เจดีย์นูนครับ สององค์นี้ถ้าจำไม่ผิดผมได้มาจากจังหวัดภูเก็ต นะไปไปอยู่ภูเก็ตนู่นผมเอากลับมาเชียงใหม่ สององค์ กับ อีกสององค์เป็นพิมพ์ เจดีย์จม กระไหลทองทั้งคู่แต่องค์ขวาเนี่ย มาในกรอบพลาสติกแล้วก็ น้ำเข้าฮะ จะเห็นว่ามีสนิมแล้วก็มีคราบดำๆติด ผมแกะกรอบออก แต่ด้านหน้านี่ กระไหลทอง มีรอยดำๆเสียดายนิดนึง นะฮะ ผมเอาเข้าคู่กันเป็น สี่องค์ เดี๋ยวผมจะให้ดูคู่ที่หนึ่ง ด้านหน้า ซ้ายเป็นเจดีย์นูนขวาเป็นเจดีย์จม นะฮะกระไหลทองทั้งคู่ ค่อนข้างหายากผมผมคาดว่าพบเห็นในอินเทอร์เน็ตนี่ ไม่น่าจะเกินยี่สิบองค์นะ เท่าที่ผมนับดูนะฮะคู่นี้ สวยงามมากอีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งที่ผมเก็บไว้คือ คู่ที่ เจดีย์จมไม่สวยนี่แหละครับที่เป็นเป็นเป็นคราบ คราบสนิม องค์พระไม่ผ่านการใช้สวยงามมาก นะฮะผมเก็บเป็นคู่ไว้ ซ้ายนูนขวาจม ส่วนอีกองค์หนึ่งนี่ผมได้มาเป็นกะไหล่ทองเหมือนกัน แต่เป็นพิมพ์เจดีย์จม นะฮะแต่ เป็นบล็อกเขยื้อนฮะ สังเกตฐานด้านล่าง ที่องค์พระยืนนะฮะ จะปั๊มขาดซุ้มซุ้มด้านบนซุ้มด้านบนนี่ จะขาดไปเพราะว่าเขยื้อนออก ดูกับองค์จริงนะฮะ องค์ปกติ เห็นไหมฮะดูซุ้มนะฮะ ซ้ายซ้ายข้างบน ซ้ายองค์พระขวามือเรานะฮะองค์ซ้ายมือเห็นไหมฮะซุ้มจะหายไป ซุ้มไม่เต็มแต่ด้านล่างเห็นไหมฮะ ที่ฐานล่าง เขยื้อนคือคือตัวองค์พระยกลอยขึ้นไป ทำให้ฐานข้างล่างเขยื้อน แต่ด้านหลัง นี่นะฮะ ด้านหลัง เจดีย์ จมซ้ายมือนูนขวามือเดี๋ยวผมเอาเอาตัว องค์ องค์เจดีย์จมมาเทียบดูอีกที นี่นะฮะอีกองค์หนึ่ง เห็นไหมฮะ นะฮะดูร่อง ร่ององค์ซ้ายจะสูงขึ้นไปเจดีย์จะขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงเพราะว่าเขยื้อนขึ้นไปข้างบน นะองค์ขวานี่ปกติ พอมาดูด้านหน้า เหมือนกันฮะเพียงแต่ซุ้มข้างบนเนี่ยอย่างที่ บอกเมื่อกี้คือซุ้มด้านบนเนี่ยซุ้ม หายไป เห็นไหมฮะ แล้วก็ฐานมีฐานยื่น ขอบฐานยื่น นี่ซ้ายมือนี่คือบล็อกเขยื้อนแต่เป็นทองเหลืองกะไหล่ทอง ผมเห็นผมเห็น องค์เดียวฮะซ้ายมือ ที่เจอนะฮะท่านท่านใดมีนี่ทักเข้ามาได้ ว่าของท่านมี ซึ่งค่อนข้างจะหายากหน่อย นะฮะ หวงมาก ใส่ถุงมือจับฮะไม่ไม่จับมือเปล่า นะครับ ครับวันนี้ นำเสนอแค่นี้ก่อน ทองเหลืองกะไหล่ทองแจกกรรมการครับ พระร่วงหลังรางปืนวัดพระธาตุดอยสุเทพปี สองพันห้าร้อยสิบห้า อายุพระเกินห้าสิบปีแล้วครับ ครับสวัสดีครับ